เดินกลับบ้าน ไป เดินกลับบ้าน0 องศา เย็นสุดๆ ไปดูร้านค้าในหมู่บ้านกัน ร้านค้าเล็กๆไอ้ยา เขาก็จะมีประมาณนี้ ของเยอะแยะมากมาย มีมาม่ามีขนม มีนม ไม่มีแล้ว
来了吗？
刚你来了，他也去不了呢。
我说
喝多了，给你调啥去呀？
这挑的啥子吧？啊，喝不多。
调不了。
这瞅瞅瞅瞅我问他，在哪呢？啊，知道吗？
没回来，我给你找哪？
啤酒有吗？
让他来呀，不愿他来了吗？
你来他也去不了。
啤酒。
我来瞅人家，人家狗瞅去呢。
那不可能，喝回来都进屋都睡觉，还给你瞅电视去。你来个，
นี่มา วอ
这个。
อ่ะโอเค
你说明天再瞅吧，今儿别谢啊。
เบียร์ก็กินนมก็ซื้อจ้ะ นี่นมเปรี้ยวนะอร่อยอยู่
我9点钟来了吗？几点关门？你是？啊？9点。来不我哈。
9点不关。
多少钱？24、15、39一个。
ซื้อ ฮะนี่ตัวสัก
那个是15，那个是4块钱一个。
对อ่าฮะโอเคไป
完了就。
ไอ้ยะออกมาแล้วนี่ห้องเรานู่นข้างบนนะห้องข้างบนตรงที่เปิดไฟไม่ใช่เปิดไฟนะชั้น3นี่ก็จะเป็นอาคารแบบนี้ที่อยู่ไปกลับห้องดีกว่าเย็นมาก1 องศานะไปห้องเลยนี่สว่างแล้วต้องใช้เสียงนิดหนึ่งไฟถึงจะติดชั้น3นะมาแล้วนี่คือของที่ซื้อมาโอเค